สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ วันนี้จะมารีวิวบ้านสวนเกษตรติดคลองนะคะ พื้นที่ตรงนี้ตั้งอยู่ตำบลศาลาคุ อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี เนื้อที่ตามโฉนด สองไร่ ราคาขายเพียง ห้าล้านห้าแสน บาท เป็นโฉนดคุดแดงนะคะ หรือต้องการซื้อเฉพาะบ้านสีฟ้าหลังนี้นะคะ พื้นที่หนึ่งไร่ขายเพียง สามล้านห้าแสน บาทค่ะ ที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าตามโฉนดสองไร่นะคะ กว้าง ห้าสิบสาม เมตร ลึก หกสิบสอง เมตร มีคลองส่งน้ำผ่านในที่ดิน ด้านติดคลองทำเขื่อนคอนกรีตป้องกันตลิ่งพังไว้แล้วนะคะ ด้านหน้าติดถนนสาธารณะ ปัจจุบันเป็นถนนหินคุกค่ะ ตอนนี้กำลังมีโครงการจะเทคอนกรีต เร็วๆนี้นะคะ ในที่ดินมีบ้านสองหลังดังนี้นะคะ บ้านปูนสองชั้น ทรงโมเดิร์น พื้นที่ใช้สอยประมาณ สองร้อยสี่สิบ ตารางเมตรนะคะ มีสี่ห้องนอน สองห้องครัว สองห้องน้ำ เครื่องปรับอากาศสี่ตัว มีแท้งน้ำ มีปั๊มน้ำนะคะ ชั้นสองมีระเบียงชมวิวรับลมธรรมชาตินะคะ ด้านหลังติดคลองจะสร้างชายคาไว้นั่งพักผ่อนริมคลองนะคะ มีอาคารเก็บของหนึ่งอาคาร ชุดห้องครัวชั้นล่างสั่งนำเข้าจากต่างประเทศนะคะ เพราะว่าเจ้าของอยู่ต่างประเทศ เจ้าของเป็นชาวต่างชาติ อีกหนึ่งหลังเป็นบ้านไม้ยกสูงนะคะ สร้างจากไม้เนื้อแข็ง เนื้อที่ใช้สอยประมาณ ยี่สิบ ตารางเมตร มีหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ แล้วก็มีระเบียงชมวิว ที่ดินปรับถมแล้วบางส่วน ส่วนที่อยู่อีกฝั่งคลองนะคะ จะเป็นพื้นที่ร่องสวน พร้อมทำเกษตรได้เลยนะคะ น้ำในคลองใสสะอาดนะคะ มีปลาตามธรรมชาติเยอะมากค่ะ มีน้ำตลอดทั้งปี เพราะว่าเชื่อมต่อกับคลองใหญ่ คลองสิบสองนะคะ น้ำไฟครบค่ะ มีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยว เพื่อนบ้านนิสัยดีค่ะ ทำเลดีนะคะ ตรงนี้ห่างจากบ้านดอนคาร์ฟคาเฟ่ประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะคะ เหมาะทำบ้านพักอาศัย เหมาะทำบ้านสวนเกษตร เพราะว่าอยู่ใกล้กรุงมากเลยนะคะ แปลงนี้ หรือจะทำเป็นรีสอร์ท เป็นร้านอาหารเล็กๆ เป็นคาเฟ่ การเดินทางสะดวกสบายค่ะ ห่างจากถนนรังสิตนครนายกเพียง เก้า กิโลเมตรค่ะ ห่างจากอำเภอหนองเสือ เก้า กิโลเมตรนะคะ และห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต สี่สิบเจ็ด กิโลเมตร ห่างจากสนามกอล์ฟวอเตอร์มิลเพียง สิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ เสนอขายพร้อมสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดในราคาเพียง ห้าล้านห้าแสน บาทค่ะ หรือแยกซื้อตามที่เสนอไว้ด้าน ข้างต้นได้เลยนะคะ รายละเอียดและพิกัดจะวางไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้าต้องการนัดชมบ้าน ขอให้นัดล่วงหน้านะคะ เพราะว่าบ้านล็อกอยู่นะคะ ต้องการเปิดชมบ้านสนใจจริงโทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ สาค่ะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะคะ ทักมาขอข้อมูลได้เลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับทุกการกดติดตามและการรับชม พบกันใหม่คลิปหน้ากับอสังหาดีๆ ทำเลดีทั่วประเทศค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ